กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โอ๊ตรถมือสองนะครับ วันนี้จะพามาดูกระบะรีโวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันสดๆร้อนๆนะฮะรอปรับสภาพนะ แต่นี่เราล้างเอาฝุ่นออกให้ดูเห็นสภาพสีเห็นสภาพตัว body กันแบบชัดๆนะฮะรถเพิ่งเข้าเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo 2.4e Double Cab Prerunner นะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 เกียร์ออโต้ไมล์แค่ 80,000 โลครับ เป็นรถบริษัทรถเช่าปลดระวางออกมานะฮะติดหลังคาแคลิบอยมาด้วยนะครับ ลูกค้าที่หารีโวไมล์น้อยนะครับ 4 ประตูติดแคลิบอยเอาไว้ใช้งานนะครับ โทรหาผมครับที่เบอร์ 0984465222 นะครับ คันนี้จะไปใช้ส่วนตัวหรือวิ่งงานหรือไปใช้ในงานธุรการของทางบริษัทได้หมดเลยนะครับ การันตีโครงสร้างแน่นอนใช้ยาวๆนะครับ ประวัติรถ ดีแน่นอนเช็คศูนย์ได้นะครับสำหรับรีโวตัวนี้เป็นตัว 2.4e นะครับ 2.4e นะครับจะได้เป็นไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ multi reflector ครับขออภัยนะฮะโคมเดิมแน่นอนนะครับ อันนี้คือไฟหน้าโคมเดิมเลยนะ ได้ตัวเป็นหน้าหล่อนะครับกระจังหน้าสีดำตัดกับโครเมียม มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นหลอดไส้เช่นกัน นะฮะอันนี้เรายังไม่ได้ไปเก็บสีนะ แต่บอกเลยว่าอันนี้สภาพสีเดิมๆเลย เท่าที่ดูนะครับ ไม่มี ชนหนักแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันชัดเจน นะครับ ตัวล้อเองนะฮะอันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ 17 นะฮะโอบรัดด้วยยาง Bridgestone ปี 21 นะดิสเบรกหน้านะครับ อันนี้แล้วก็รายละเอียดอื่นอย่างกระจกก็ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีร้าวนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะแล้วก็ตัวภาษีนะครับตัวป้ายภาษีคันนี้ถึงปีหน้าไปแล้วนะครับ 10 กรกฎาคม 67 นะครับ ลูกค้าขับยาวๆ ขับยาวๆ ใช้ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวค่อยต่อภาษีนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ตัวหนังสือคำว่า Hilux ติดด้านข้างบริเวณประตูอยู่ครบนะครับ บันไดข้าง อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถก่อนนะครับ ว่าเดิมๆเข้ามาเป็นยังไงติดหลังคาของ Carry Boy นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ Prerunner ติดอยู่ครบเช่นกัน นะ ล้อหลังนะครับรายละเอียดตัวล้อแม็กด้านหลัง ตัวแชสซีนะครับ อันนี้รถมันเพิ่งเข้านะครับ มันก็เลยยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ 100%นะครับ อันนี้ผมมารีวิวให้ดูสภาพเดิมๆก่อนนะครับ ในส่วนของตัวหลังคาแคลิบอยก็ไม่ได้มีหักหรือชำรุดใดๆนะครับ ไฟท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิม ตัวหนังสือติดอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า Toyota Hilux Revo แล้วก็ตัวรุ่น E นะครับ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยเป็นโครเมียมนะครับ สภาพกันชนสวยๆ สมบูรณ์เลยนะครับ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับ เป็นโคมเดิมนะ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเป็นโคมเดิม ไฟด้านขวา นะครับด้านขวา ไม่มีแตกไม่มีร้าว นะครับ เนี่ยพวกตัวกันชนอะไรต่างๆอันนี้ก็สภาพสวยๆเลย นะ เดี๋ยวผมจะเปิด แคลิบอยให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ตัวหลังคาแคลิบอย นะ อันนี้รถมัน เพิ่งเข้านะครับก็จะเห็นสภาพดิบๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราเอาไปทำสปานะจบคลิปนี้เดี๋ยวไปทำสปานี่ผมมารีวิวให้ดูก่อนว่าเรามีรถ กระบะเข้าใหม่1คันนะครับสภาพเดิมๆไม่มีแบบว่าชนหนักอะไรพวกนี้ไม่มี นะครับ นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner ติดอยู่ครบนะครับ ซุ้มล้อหลังนะครับซุ้มล้อด้านหลังสภาพสมบูรณ์ล้อแม็กนะครับสภาพดีเลยไม่มีรอยเบียดเลย นะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทอะไรพวกนี้มานะครับ สีเสือด้านขวานะครับฝั่งขวา เท่าที่ดูนะครับเราสังเกตไปด้วยกันเลยนะ ลักยิ้มเนี่ยแทบไม่มีเลย นะลักยิ้มเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า นะครับลักยิ้มไม่มีเลยนะ สภาพสวยมือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้านะครับรถเพิ่งเข้าร้านมา เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ ผมให้ดูเลขไมล์นะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องด้วยเลยแล้วกัน รายละเอียดนะครับสำหรับตัวเลขไมล์ ไมล์คันนี้ 83,206 กิโลเมตรนะครับตามที่แจ้งครับไมล์นี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับเช็คศูนย์ได้นะลูกค้าเอาเลขไมล์เนี่ยไปเช็คศูนย์ได้เลยเอาคันนี้ไปเช็คศูนย์ได้เลยนะสำเนามีให้อยู่แล้ว นะไมล์ 80,000 ครับ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะพวงมาลัย multifunction สภาพพวงมาลัยสภาพสมบูรณ์นะครับ เครื่องเล่นนะครับวิทยุใส่ซีดีได้แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็จะมีตัว power outlet นะครับ2จุดนะครับซ้ายขวาไว้เสียบชาร์จแบตอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้คุ้มตรงที่ว่าเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ไมล์น้อยมี Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode มาให้ นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับเสากลางนะครับสีเดิมนะครับ เสากลางนะครับ สีเดิมเช่นกัน นะ อันนี้ไม่มี การชนหนักด้านข้างมาด้วยนะครับอันนี้ต้องแจ้งอย่างนี้เลยนะครับ นี้ในส่วนของตัวเบาะนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สภาพสวยครับ เบาะฝั่งขวานะครับไม่มีขาด ไม่มีชำรุดนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเดี๋ยวย้อนมาดูฝั่งซ้ายนิดนึง นะ รายละเอียดตัวฝั่งซ้ายนะครับ คอนโซลสภาพเดิมนะครับตัวเบาะนะครับ เหมือนกันครับตัวเบาะ มียับเล็กน้อยครับแต่ว่าไม่ได้เสียทรงเบาะอะไรนะครับตามการใช้งานนะครับ หัวน็อตนะครับตัวยึดประตูฝั่งซ้ายเดิมนะครับ เดิมๆเลย อันนี้ด้านล่างนะครับน็อตตัวล่างตัวยึดประตูนะครับอันนี้ก็เดิมๆเช่นกันนะครับ สีคันนี้ยังไม่ได้ทำสี ไม่ได้เก็บงานสีมานะครับ เดี๋ยวเราไปทำสปาขัดเคลือบสีอีกทีหนึ่งแต่บอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้ดูแล้วไม่ต้องเก็บงานสีอะไรเยอะนะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับโดยรวมนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับสำหรับ รถคันนี้ นะเลขไมล์น้อยเกียร์ออโต้ราคาถูกด้วยนะ ราคาถูกคันนี้ นะ 549,000 บาทนะครับสำหรับรีโว่คันนี้โอเค เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องดีกว่านะครับว่ารายละเอียดห้องเครื่องคันนี้เป็นไงกันบ้าง เอาละครับเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับอันนี้ สภาพสมบูรณ์นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะ 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับอย่างตัวหม้อน้ำนะครับสติกเกอร์ติดอยู่ครบนะหม้อน้ำ นะแล้วก็เครื่องยนต์ก็ไม่มีคราบ น้ำมันเครื่องหรือคราบเยิ้มใดๆนะครับ ให้ดูรายละเอียดตัวกล่อง ABS นะครับ แล้วก็อย่างตัวหัวน็อต ฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเดิมแล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยโตโยต้ายังติดอยู่เลยนะ ออกมาจากโรงงานนะครับ ส่วนคานด้านหน้านะครับคานด้านหน้าจุดหลักๆนะครับพวกรูน็อตอะไรก็เดิมๆไม่มีการไขการถอดนะ ตัวหนังสือตัว R อันนี้ชัดเจนนะครับ เนี่ยตัวสัญลักษณ์นะครับคมๆนะครับตัว L อันนี้ก็ชัดเจนเช่นกันนะคานด้านหน้า เหลี่ยมๆรีๆแบบนี้ นะครับไม่มีผิดรูปนะแล้วก็ตัวแผ่นเพจนะตัวแผ่นเพจตัวเพจมกนะครับคานนะครับ ไม่มีผิดรูปเช่นกันนะครับไม่มีร่องรอยการชนมาเนาะแล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิม นะครับซ้ายขวาหัวน็อตเดิมฝากระโปรง part เดิม นะอันนี้ยังไม่ได้มีการเก็บงานสีเลยนะถ้าเราดูดีๆนะฮะเม็ดอาร์ครูน็อตนะครับสติ๊กเกอร์ที่ติดอันนี้อยู่ในสภาพเดิมหมดเลยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะสำหรับ Toyota Revo 2.4E Double Cab Prerunner คันนี้นะครับราคา 549,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ7 ปี 84 งวดนะครับ ฐานเงินเดือน 20,000 ซื้อคนเดียวจบครับ ลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจ ออกรถกับทางร้านได้หมดเลยนะครับ เงื่อนไขของเราไม่ยุ่งยากเอกสารไม่ซับซ้อนครับ ออกรถได้ทั่วประเทศ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศและรถสไลด์ส่งถึงบ้านนะครับ สนใจคันนี้ช่องวันนี้ครับ โทรหาผมครับ โอ๊ดรถมือ 2 ที่เบอร์ 098-446-5222 นะครับจำทะเบียนแคปรูปทักไลน์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดต แจ้งเตือนรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ